อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีจ้า นี่คือบรรยากาศหัวเช้าๆที่บ้านนะคะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวตอนเช้าหมาม่าจะไปตลาดซื้อผักนะคะ จะไปด้วยใช่ไหมลูก เดี๋ยวหมาม่าจะกลับมาแล้วครับแป๊บนึง
นี่ก็คือบรรยากาศแถวบ้านแม่นานะคะเพื่อนๆจ้านี่คือช่วงเช้าเลยนะคะ แล้วก็ถนนนี่คือไม่มีรถเลยนะคะ อากาศก็ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่นาจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวลาดเทจีนนะคะว่ามันจะเหมือนกับลาดที่เมืองไทยบ้านเราไหมนะ ไปดูว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็ราคาเทนี่มันแตกต่างกับราคาที่บ้านเราพันผือบ้าง สังเกตแลบนนู้นนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่คือฝนตกเล็กเดียวนะคะ ตั้งแต่หัวเช้าเลยนะคะฝนตกนี่ก็คือฝนหยุดตกแล้วนะคะ ก็เลยสามารถที่จะขับรถไฟฟ้าออกไปซื้อผักเทลาดได้นะคะ ถ้าหากว่าฝนตกลงมาแล้วนี่นะว่าเปียกหมดแน่เลยจ้าพี่น้องจ้า นี่ก็ขับมาแค่ถึงลาดแล้วนะคะ ขับรถจากบ้านแม่นามาถึงลาดเทตลาดพักนี้นะคะ ก็ใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะคะ ทางข้างทางนี้นะคะ จะเป็นสวนหย่อมสวนสาธารณะนะคะ ที่เขาเอาไว้เดินเล่นแล้วก็ออกกำลังกายมาเต้นอะไรกันแบบนี้นะคะ แถวนี้สวยมากเลยค่ะ ตอนกลางคืนนะจะมีแสงไฟสวยมากเลยนะคะ นี่ก็มาถึงลาดแล้วจ้าที่จริงนะคะ บางวันหัวเช้าๆพันนี้นะ คนใจเยอะมากเลยนะคะ มาซื้อผักเทละนะ แต่ว่าหน้าว่าวันนี้ฝนตกนะคะ คนก็เลยไม่มักเท่าไร บางคนก็ใส่รองเท้าบูทมานะคะ เพราะว่ากลัวเวลาเดินมันเปียกน้ำนะคะ ก็เลยใส่บูทมาก่อน ลาดเทจีนนะคะ เขาก็วางค่ายพักตามทางนู้นแบบนี้ด้วยนะ ซึ่งเป็นพักที่เขาปลูกกันเองนะคะ แล้วก็ปลอดสารพิษด้วยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ก็มีอ้อยขายด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ อ้อยทีนี้นะคะ อ่า ทางหนึ่งอยู่ที่ประมาณสิบสองหยวนนะคะ ก็ประมาณหกสิบบาทบ้านเรานะ
应付收款一百二十元。
นี่เราก็ขับรถมาถึงลาดผักข้างในแล้วนะคะ และทั้งกะหล่ำปีทั้งผักกาดขาวหัวใหญ่ๆทั้งเพเลยนะคะ ที่ข้างในนี้ก็จะมีขายพวกปลาทะเลด้วยนะคะ ที่เขาเอามาจากเลนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ได้อยู่ในเมืองกวางโจวนะคะ ถัดจากเมืองกวางโจวไปนะคะ ที่มีเลนะคะ ที่สามารถส่งปลามาขายที่นี้ได้นะผักในนี้นะคะ พี่น้องจ๋าราคาก็ไม่แพงนะ ถ้าพูดถึงการคงขาคองชีพเทจีนก็ถูกมากๆเลยนะคะ เราพาไปหนึ่งร้อยหยวนห้าร้อยบาทนะคะ ก็ได้ทั้งผักผลไม้อะไรรอบบ้านไปเยอะมากเลยนะ นี่คือปลาเล่นะคะ พี่น้องจ๋าที่เขาเอามาขายกันนะ แต่ว่าปลาเล่ที่นี่ที่เขาขายนะ ราคาจะสูงกว่าที่เมืองไทยเยอะมากๆเลยนะ เดี๋ยวก่อนลบบ้านนะคะ เราแวะไปห้างซื้อพวกน้ำมัน พวกซอสหอย แล้วก็พวกซีอิ๊วอะไรรอบบ้านสักอิดก่อนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนจีนเขาจะชอบกินพวกน้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันถั่วลิสง น้ำมันถั่วลิสงนี่เวลาเอามาทำกับข้าว มาผัดกับผักนี่กินร้อยมากๆเลยจ้าพี่น้องจ้ามันหอมมากๆเลย ห้าลิตรนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าหยวน ก็เกือบๆแปดร้อยบาทนะคะ แต่ว่าก็ใช้ได้นานเลยค่ะ กว่าจะหมดหนึ่งขวด
นี่นะคะ ทุกคนวันนี้ซื้อผักที่ร้านนี้นะคะ อันนี้ของที่เราได้กลับบ้านนะคะ ใกล้กับตลาดทางฝั่งนู้นจะเป็นแม่น้ำนะคะ ทุกคน ที่นี่เป็นจุดรอรถนะคะ ทุกคนตรงนี้อากาศดีมากเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นสวนน้ำนะคะ ทุกคนเป็นสวนน้ำใหญ่มากเลยของหมู่บ้านที่นี่นะคะ นี่คือทางฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นสวนน้ำใหญ่มากเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ด้านในเขาก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ บ้านหลังใหญ่มากเลยค่ะ ด้านในบ้านสวยมากเลยนะคะ กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้คือทางเข้าบ้านของแม่นานะคะ ด้านข้างก็จะเป็นแม่
นี่เราลบมาถึงบ้านแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋าได้ของลบมาบ้านเยอะมากๆเลย ก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องจ๋าฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็กดแชร์เขียนคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวมาพบกันเราในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้หวัดดีจ้า